เอาละ อ่าโอเค การเชื่อมต่อ แป๊บนึงนะ อ่า stream หรือยัง <coughs> เราก็ยังไม่รู้ <coughs> ต้องรอไปก่อน เอ๊ะเครื่องมือ ช่วยเหลือ ตรวจสอบก็อัปเดต ขณะนี้ไม่อัปเดตความใช้งาน เออ อืม <coughs> โอ้ย ได้ยังวะ ไปดิ
แล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กล่าวกล่าวเปิดเลยนะ
อือฮึกล่าวไปเถอะ
เออกล่าวสวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะ
กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ
ไม่ใช่ละ
พบกับพี่เป้าสายันสัญญา
ผมอ่า
ไก่
SRB black นะฮะ ได้กลับมาแล้ว Sword Red Black นั่นเอง
ปีย่อมาจาก
อ่า Sword Red Black ฮะ แล้วก็ Black อีกทีหนึ่งอ่ะ
ซูไซเลฟบูลี่
ไม่ใช่ละ ไซเลบูรี่เนี่ยนะไอ้ตาย
เป็นการรวมกันของสิ่งดี
ดีนาตรงไหนวะ เอส ดับเบิลยู บี ยังดีสักกว่า
เอส ดับเบิลยู บี
อืม นั่นนึงนะ กูเอาลูน่าใส่มัน เอามาแทนอ่ะ เอสเปีย
เอส ดับเบิลยู บี ก็เป็นเอ่อ
ภาพมันอาจจะกระตุกหน่อยอะ ไม่ได้ เพราะกูเปิดเชี่ยอะไรนักหนาเนี่ยมันเชี่ยแดกชิบหาย ไม่ได้เปิดเพลงในเกมด้วยก็ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้เลยว่า stream มันเริ่มหรือยัง ดีครับดีครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เกิดข้อผิดพลาดเปิดวิจิตเน็ตเน็ตเน็ตกูค่อนข้างที่จะแย่เลยนี่หว่า
เอ้าคุณธีรพงศ์สวัสดีครับอ่ะไม่ได้คุยนานแล้วคุณธีรพงศ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพักนี้ไม่ค่อยเห็นมาเลยนะเนี่ยคุณธีรพงศ์
ถ้าแชทค้างหรืออะไรนะก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผม อ่านั่นแหละฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ stream ครั้งนี้ วันนี้ผมก็กล่าวว่าจะมาฟาร์ม
เท่าไหร่
boss eligos จนกว่าจะได้ relic นั่นแหละฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง ผมก็จะนั่งฟาร์มด้วยกันนะ ผมเคยคิดนะว่าผมกล่าวว่าจะทำโปรเจกต์เซไคอยู่อะ เอาไว้ เอาไว้ตอนที่ผมคิดว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ โอ้ โอ้ ฝีมือการเล่นกูตกลงเยอะเลย บ้าเอ้ยไม่ได้เล่นนาน กูมันเป็นหัวหน้า คิว เอ เด็กได้ยังไงเนี่ย
เด็กเลเจนด์
เออ คิวเลียนละ
อ่ะเด็กมันไปแล้ววะ
อืม เด็กเด็กมันไปแล้วนี่ เอาละนั่ง อีซิ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมนี้กับผมก็
ก็ไม่ต้องมานะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์เซิร์ฟวีไว้ให้แล้วกันนะ
อืมแต่ก็คืออ่าไม่ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ครับพอดีมันเกะกะครับมันถ่วงแข้งถ่วงขา
ก็ก็แย่แล้วฮะ
ก็นะครับ มีพวกเด็กกระจอกมาถ่วงแข้งถ่วงขาเนี่ยมันก็ ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ นะครับตามนั้นครับ ใช่ไหมเมือง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย ดูได้กัน เอาไป เคียวรู้สึกมันจะไม่มี skill เพราะว่ามันมันมี เอ็ม วัน โอ้ยแม่งหลบได้อีกแล้ว นี่ไม่เห็นอนาคต มีแต่น่ากลัวมีแต่น่ากลัวชาวบ้าน
อืม
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อันนี้ กูจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ดิ น่ากลัวหมดเลยนี่หว่า ล้มเถอะครับพี่ จะได้ไม่เป็นภาระต่อลูกหลาน เฮ้ยหิวแล้ว หิว ชอบจริงๆเลย ต่อไปก็จะมีดาบมหาศาลพุ่งขึ้นมาเฮีย โอ้ ไม่ค่อยชอบ เลย ค่อนข้างที่จะ โอ้ ใจใจเย็นนะมีรักแฟนเพลง อยู่เรื่อยจะไม่ได้
รู้ไหม
แค่นี้ก็จะกะเลือดตายอยู่แล้ว
สวยมากมาย แต่คุณน่ะสวยตรงไหน ตกหลุมรักคุณแล้วรู้เพียงแค่นั้น มันเป็นคำตอบนี้
โอ้ จะตายหาแล้วเหี้ย ขนาดตัวแรกนะ โอ้ โอ้กูดาบจากพื้น อืม โอ้โอ้โดนเต็มๆเลย เออตาย <laughs> มันมันแหลกเพราะอะไรวะเปิด live stream แน่เลย ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยนานครับ
น่าจะนะ
คุณกายชชั่วโมงที่ ที่แล้วยังยังนั่นบ่นกันอยู่ในดิสเลย ผมอยากเล่นแต่ไม่มีตังค์ซื้อเกมครับคุณเมือง ขอตังค์หน่อยได้เปล่า อ่า
ปล่อยเขานั่งเพ้อคนเดียวดีกว่าครับเราอย่าไปตอบเขาเลย
ครับ <laughs> เอาที่สบายใจ เอ๊ะมันมันมัน
นะฮะ
มันเหมือน bitrate มันไม่ค่อยดีอะ เน็ตเน็ตมันไม่ดีปะ ตั้งค่า
แต่กูแนะนำนะมึงนะเวลาอ่านเมนต์อะ ใช้อันนี้ดีกว่าเว้ย
อืม
หมายถึงว่าใช้มือถือดูดีกว่าดูสองจออะ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เวลาปิดแล้วปิดใน โอ บี เอส ไม่ต้องปิดในเบราว์เซอร์
อืมเพราะเดี๋ยวมันจะปิดให้เองเนอะ
อืม
โอเค เอ้ย boss eligos ต้องมาลั่งรออีก ไม่หรอกมัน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 หน่วงด้วยแหละก็เลยเลยพลาดไปไปเยอะเลย ไอ้ stream ครั้งนี้มันหน่วง ไม่ไม่รู้ว่าจะได้ ไม่รู้ว่าจะถ่ายจะจะ
ไม่มันก็ ping เกมหรือเปล่า ตอนที่สิงคโปร์ก็ ping ก็ยังหนักอะ
ไม่สิงคโปร์ ping แค่ร้อยเดียวมันไม่เกี่ยวเว้ยมันอยู่ที่เน็ตกูนี่แหละตอนนี้
มึงไปเล่นเกมออฟไลน์ดูวะ Overcooked ไง Overcooked
Overcooked เหี้ยอะไรเนี่ย
ปรุงสุกเกินไปไงเพื่อน
Overcooked ไม่ใช่เกมออฟไลน์ไม่ใช่เหรอ
ออฟไลน์ มันไม่ต้องใช้เน็ต พวกกูเล่นบนคอมมึงไม่ต้องใช้เน็ต
ไม่ต้องใช้เน็ต จริงเหรอเนี่ย
ใช่สิ
อ๋อมึงเล่นในคอมกูนี่หว่า
คุณโกหกกูทำไมล่ะวะ ใช่ไง แล้วผมจะโกหกคุณทำไมล่ะครับคุณเมือง
เฮียสุดท้ายก็ใช้เน็ตกูอยู่ดีวะ
ไม่ใช่ เกมมัน offline
หรือว่าเป็นเพราะกูเปิดพาสิกวะ
ไม่น่าเกี่ยว อ้อ
ไม่รู้สิ
หรือบางทีสัญชาตญาณมันอาจจะเรียกร้องให้มึงกลับไปทำงานต่อก็ได้นะเว้ย
ไม่เอาแล้ว ขอพักแล้วกัน แต่ว่ามีกระจิกกระใจกลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้กลับมาทำ แล้วประเด็นกูต้องตีประมาณสามเซตสามรอบไอ้เหี้ยพวกไอ้พวกนั้นแม่งมีไอ้ตรงนั้น ถ้าตีมนี้ ปิดปิดเลยไหม อย่างนะอย่างเปิดไลฟ์ทำไม ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
อ๋อ กูได้วิธีสู้แล้ว ใครเข้ามาวะ
บอกเข้ามาเลย
คนเดิมอะ คนดีคนเดิม อิซึโมโตะ อิโนะ
ไอ้ซูมาโตอิโนะใครวะ
คนนี้อะ
อ๋อคุณหมี
คนเดิมคนนี้อะ
เนี่ยแค่แค่เปิด Discord ก็ เนี่ยกระตุกแล้ว
มันเป็นที่เน็ตแล้วล่ะขนาดเนี้ย
อืม
เพราะงั้นนะเว้ยเมือง ถ้ามันเป็นที่เน็ตขนาดเนี้ย มามาเล่นอันนี้ดีกว่าเว้ย
Overcooked
เล่นหน้ามึงอะ
ตัวเหี้ย
หยอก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 
ลาสปิน
ต้องตีดอกออกก่อน
สี่ถึงเจ็ดวัน
อืม ออตโต ออกเทเวียส ต้องยืนขวาสุดเลย คุณน่ะสวยมากมาย คุณน่ะสวยของ
ได้ต่อเลยเหรอ
คุณละฮะ
ก็สวยดิ มาเฮีย eligos รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะ
แล้วก็เดี๋ยวนะ ดี วาย Eruption
หลบโซลิดได้เลย โอ้มันพุ่งเข้ามา ดูเลือดอะ
เพลงร็อกเนี่ยนะแบบใช้กลองไฟฟ้า
โดนได้ไงเนี่ย
เข้าใจใช่ป่ะมึง
โอ้ตายอีกรอบอ่ะ
เพลงร็อกเนี่ยนะใช้กลองไฟฟ้าเข้าใจใช่ป่ะ มันมันไม่ถูกต้องอ่ะที่ที่เพลงร็อกจะใช้เล็กชุดดำ หายจ้อย
ตายอีกแล้วอ่ะ มันมันน่าจะเป็นที่เน็ตแหละ
อืม
ปิด stream ดีไหม
มึงอะ
ไม่เดี๋ยวลองปิด stream ดีกว่า เออนั่นก็ปิด stream เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะผมว่าผม live stream ต่อไม่น่าจะได้แล้วเดี๋ยวเอาไว้ไป live stream เกมอื่นเช่นอ่ะ ไฟกับน้ำที่ผมเพิ่งเล่นไปนะ